ສະບາຍດີ LT Vision Made in Laos 2022 เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว งานผลิตภัณฑ์ลาวหรือ Made in Laos 2022 ที่จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าไอเต็กนครหลวงเวียงจันทน์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ครับ โดยในงานท่านพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรี และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้ครับ โดยท่านนางจันทจรวงไซรองประธานสภาการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของงานครับ ว่าจุดประสงค์หลักในการจัดงานในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการสร้างกิจกรรมของภาคธุรกิจในการสร้างเวที เพื่อเป็นการโฆษณาแล้วก็ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของลาว และเพื่อเอื้ออำนวยส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการที่ทำการผลิตภายในและต่างประเทศ ที่มาลงทุนในสปป.ลาว โดยเฉพาะการใช้เครื่องหมาย Made in Laos และการสร้างแบรนด์สินค้าที่ผลิตในลาว ที่มีมาตรฐานและคุณภาพให้นับวันมีมากขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้า ส่งเสริมการสร้างอาชีพ การมีงานทำปรับปรุงชีวิต การเป็นอยู่ของประชาชนลาวให้ดียิ่งขึ้น และเป็นภาคส่วนธุรกิจที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ งานในครั้งนี้ครับมีผู้ประกอบการมาเข้าร่วมทั้งหมด 27 บริษัท จาก 17 แขวง และมี 201 บูธ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาวางแสดงในครั้งนี้มีหลากหลายประเภทครับ เช่น หัตถกรรมสิ่งทอ เครื่องประดับ งานไม้แกะสลัก เฟอร์นิเจอร์ การเกษตร อุตสาหกรรม เครื่องปรุงอาหาร เครื่องดื่มและอาหารเป็นต้น สำหรับสินค้าที่เป็นแบรนด์ที่สร้างชื่อให้กับประเทศลาวในครั้งนี้ นอกจากเบียร์ลาว กาแฟสีนุก กาแฟดาวแล้ว ก็ยังมีสินค้าที่โดดเด่นของแต่ละแขวง เช่น หัตถกรรมผ้าทอของแต่ละแขวง เบียร์หลวงพระบาง มะขามป้อมอบแห้งแก้ว และสินค้าเด่นที่มีชื่อของแต่ละแขวงอย่างหลากหลาย รวมทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ภาครัฐและองค์การจัดตั้งสากลส่งเสริมได้จัดขึ้น ไปเที่ยวไปชมงานกันนะครับ ไปให้กำลังใจกัน แล้วก็ไปช็อปซื้อสินค้าต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการของลาวนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี